ตอนที่ 3 คืนสวดมนต์ในป่าช้า ค่ำคืนหนึ่ง พระธุดงค์3ถึง4รูป เดินทางเข้าไปในพื้นที่ป่ารกร้างเพื่อหาที่พัก พวกท่านเหนื่อยล้ามาทั้งวัน จนเมื่อพบพื้นที่โล่ง กว้างขวาง ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีดินแห้งพอปูเสื่อได้ ก็ตัดสินใจหยุดกางกลดพักกันตรงนั้น แต่ชาวบ้านที่เดินมาส่งถึงทางเข้าเคยเตือนแล้วว่า อย่าพักตรงนั้นเลยโยม ตรงนั้นเป็นป่าช้าเก่า พระรูปอาวุโสกลับตอบอย่างสงบ ป่าช้าก็ดีแล้วโยม จะได้ภาวนาเห็นความตายความไม่เที่ยง ตกกลางคืน หลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จ พระทุกรูปต่างเข้าสมาธิท่ามกลางความมืดที่มีเพียงแสงไฟฉายวางส่องไว้บางจุด ป่าเงียบสงัดจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมเสียดใบไม้ ไม่นานนัก เสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมา เสียงสวดมนต์ ในตอนแรกเหมือนแว่วๆมาจากอีกฟากของป่า พระแต่ละรูปต่างคิดว่า คงมีพระธุดงค์กลุ่มอื่นมาปักกลดใกล้ๆ จึงไม่ได้สนใจ แต่ยิ่งฟังเสียงนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ราวกับสวดบทเดียวกับที่พวกท่านเพิ่งสวดไป เสียงทุ้มต่ำ เสียงสูงแผ่ว บางท่อนดังเหมือนอยู่ใกล้หู บางท่อนเหมือนลอยห่างออกไป แต่ที่แปลกคือ จังหวะเสียงสวดไม่เป็นระเบียบ เหมือนหลายคนสวดพร้อมกันแต่ไม่เคยตรงกันเลยสักครั้ง พระอาวุโสจึงสั่งเบาๆ ตั้งสติไว้ อย่าเผลอ เสียงสวดดังต่อเนื่องจนเกือบเที่ยงคืน พระทุกรูปตัดสินใจหยุดภาวนา เดินตามหาต้นเสียง ใช้ไฟฉายส่องไปเรื่อยๆ และสิ่งที่เห็นตรงหน้าก็คือ กองกระดูก กะโหลกนับสิบเรียงรายอยู่บนพื้นหญ้า บางกะโหลกยังมีเศษผมติดอยู่ พื้นดินรอบๆ มีร่องรอยการฝังศพตื้นๆ เก่าแก่ แต่สิ่งที่ทำให้พระรูปนั้นขนลุกจนขาแทบก้าวไม่ออกก็คือ แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เสียงสวดมนต์ก็ยังดังชัดเจน ราวกับดังขึ้นมาจากใต้พื้นดิน พระอาวุโสจึงนั่งลง แผ่เมตตา กำหนดจิตสวดส่งวิญญาณอย่างสงบ เสียงนั้นจึงค่อยๆเบาลง เบาลง จนเหลือเพียงความเงียบ รุ่งเช้าเมื่อพระออกบิณฑบาตชาวบ้านละแวกนั้นเห็นก็รีบเข้ามาถามด้วยความตกใจ เมื่อคืนท่านพักที่ป่าช้าหรือ เมื่อพระพยักหน้ารับ ชาวบ้านจึงเล่าว่า หลายสิบปีก่อน บริเวณนั้นเคยใช้ฝังศพคนตายจำนวนมาก บางคนตายโหง ไม่เคยมีใครทำพิธีส่งวิญญาณให้เลย